ปี 2565 เจ้าของกิจการราศีไหนบ้างที่ยอดขายจะพุ่งแบบงงๆไปชมกันเลยครับ สำหรับเจ้าของกิจการราศีกุมนะครับยอดขายนะครับพุ่งสูงขึ้นถึง 60% นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มียอดขายแบบเฉลี่ยประมาณนี้นะครับก็เตรียมตัวรับข่าวดีไว้ได้เลยครับ สำหรับเจ้าของกิจการราศีเมษนะครับปีหน้าถือว่าเป็นปีที่ธุรกิจของคุณนะครับได้ผลิดอกออกผลนะครับแตกรวงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการเก็บเกี่ยวนะครับเรื่องของความมานะพยายามนะครับมันจะสำลิดผลนะครับแล้วก็สิ่งที่คุณคาดหวังไว้เรื่องยอดขายนะครับผมใช้คำว่าพุ่งสูงขึ้นถึง 50% เลยครับ สำหรับเจ้าของกิจการราศีพฤษภนะครับยอดขายของคุณนะครับจะเพิ่มขึ้นสูงนะครับ 20-40% นะครับจากเดิมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เกิดจากการที่คุณวางแผนหรือว่าเรื่องของการหา connection เพิ่มเติมนะครับยังไงก็สิ่งที่คุณวางแผนไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่คุณทำทิศทางที่ทำมาผมใช้คำว่ายังเป็นไปในทางที่ทางบวกอยู่ครับ สำหรับเจ้าของกิจการราศีสิงห์นะครับกราฟของคุณนะครับจะพุ่งและว่ายอดขายของคุณนะครับจะเพิ่มขึ้นสูงถึง 60% นะครับเพราะว่ามันเกิดจากการที่คุณนะครับเรื่องของการทำ connection ทำตลาดหรือว่าการลงทุนลงแรงเอาไว้นะครับก็ที่เหมือนว่าที่พยายามจะขยับขยายสาขาก็ดีหรือว่าพยายามหาพันธมิตรเพิ่มหาอะไรเพิ่มนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับสำหรับปี 2565 ที่คุณจะได้รับยอดขายที่เพิ่มขึ้นครับ สำหรับเจ้าของกิจการราศีกันนะครับปีหน้า 2565 นะครับขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับยอดขายของคุณมีโอกาสเพิ่มขึ้นสูงถึง 200% นะครับก็คือ2เท่านั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณได้รับมาปกตินะครับปีหน้าจะเป็นเท่าทวีคูณนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็เตรียมกำลังนะครับเตรียมคนหรือเตรียมวางแผนสำรองเตรียมอะไรเอาไว้เพื่อรับกับยอดขายที่เพิ่มขึ้นในปี 2565 ครับสำหรับเจ้าของกิจการทุกท่านนะครับที่กล่าวมาแล้วอยู่ในราศีตัวเองและเป็นทางบวกนะครับก็ขอให้วางแผนสำรองนะครับเตรียมการล่วงหน้านะครับเพราะว่าโอกาสที่วิ่งเข้ามานั้นมันไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับมีมาแล้วก็คว้าแล้วก็รีบโกยเข้าครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับขอบคุณครับ